บทกลอนยามหนาวและข้าวเม่า เหมันตะยางย้ายยับด่วนฤดูกาล ลมพานโพยแผ้วพัดสัตว์ซุ่มแซวคอ ย่อย่างโยนโอนเอนเอเอียง เสียงพัดโพไพพาวนาวก้านกุมแก่ ตาเหลียวแลลำจ้อง มองท่งแท้งาม ฮวงข้าวกองกวยขามอ่อนตามลมคือฟ้อน หมอกหนาวเมื่อยมัวคอน เจรจรแถวท่ง เสียงฟ้าดิ้นดีดบ้อน อ่อนซ้อนแท้ถิ่นสถาน ข้าวทอดฮวงกองก้ม ส้มดานแดนดิน บ้านนาอุดมโดยดังดาวดิ่งฟ้า ลมมากินข้าวเม่า หาลมสาวอ้อยอิน ใจพญากอมเกี้ยว เที่ยวเลาะสาวม่วนแมง แสงจันทร์เออาบภูมิ คกมองดังตุ้ม ตุ้มคุ้มยานประสานเสียง บ่าวเคียงสาว ดาวเคียงเดือน ฮ่วมเฮียงโฮมน้อง ฮอดบ่ายสองสามพุ้น กลางคืนค่อยค่ำ คำผญาบ่าวต้อน ซ้อนเลื่อยใส่แต่สาว ลมหนาวแผ่หุ้มตุ้ม ข้าวเม่าอ่อนกินหวาน สุขสวรรค์ดินนาป่าพะนอมดงกว้าง ลมล่วงลิ้วลอยลิ้วทิวแถวแถวท่ง ย่างส้มยามเมื่อเช้าปานเข้าเขตสวรรค์ สุขใดทันเทียบบ้านฐานถิ่นดินนาเฮียมเด ยามลมมาวิวรณ์บ่อนเถียงนาน้อย ง้อยตูบแลลิงกำหน้าถ้ำเข้ากอง ยามวาโยต่อยตอง คือเอิ้นนางนาดน้อง มาส่วนซอยพี่ชายแท้นา